สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้นะคะเรากำลังเผชิญกับปัญหาโรคระบาดโควิด ซึ่งจะใส่แค่หน้ากากอนามัยกับล้างมือบ่อยๆ คงไม่พอ ต้องได้รับการดูแลจากภายในด้วย ซึ่งนิชานะคะ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงด้วย G Herbal กระปุกนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมีสมุนไพรไทยมากถึง เจ็ด ชนิด ในสมุนไพรไทย เจ็ด ชนิดเนี่ย จะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า หนึ่ง สารสกัดจากใบพลูคาวที่จะช่วยรักษาภูมิแพ้ หอบหืด โรคติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจต่างๆ รวมทั้งการติดเชื้อจากไวรัส สอง ผงมะขามป้อมที่จะช่วยเสริมสร้างภูมิร่างกายให้แข็งแรง บรรเทาอาการหวัด ไอ และขับเสมหะ สาม สารสกัดสมอไทย ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ต้านเชื้อแบคทีเรีย ขับสารพิษออกจากร่างกาย สี่ สารสกัดสมอพิเภก ช่วยต้านเชื้อแบคทีเรีย ไวรัส เชื้อรา และยีสต์ ห้า สารสกัดขมิ้นชัน ช่วยลดการอักเสบ สามารถต่อต้านเชื้อไวรัส แบคทีเรีย และเชื้อรา หก ผงโป๊ยกั๊ก หรือจันแปดกลีบ มีสรรพคุณช่วยในการต่อต้านเชื้อแบคทีเรีย และไวรัสหลายชนิด เจ็ด หอมหัวใหญ่ มีฤทธิ์ต้านไวรัสไข้หวัดใหญ่
ทานวันละ หนึ่ง แคปซูลก่อนมื้ออาหารหรือขณะท้องว่าง ตอนเช้าหรือก่อนนอน เพื่อการดูดซึมได้ดีและมีประสิทธิภาพ
ตั้งแต่นิชานะคะได้ทาน G Herbal เป็นประจำเนี่ย ร่างกายของนิชาแข็งแรงขึ้นมากๆเลยค่ะ ไม่ป่วยไม่เป็นหวัดเลย ปกติตื่นเช้ามานะคะ ถ้าวันไหนอากาศหนาวๆเนี่ย นิชาก็จะชอบน้ำมูกไหล แต่ตอนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าอากาศจะเปลี่ยนแปลงบ่อยแค่ไหน นิชาก็ไม่มีน้ำมูก ไม่เป็นหวัด ไม่มีไข้ ไม่ไอ ไม่จามเลยค่ะ ดีมากๆเลย อย่าลืมที่จะดูแลร่างกายด้วย G Herbal เสริมเกราะให้ร่างกายแข็งแรงคูณสอง ยังไงวันนี้นิชาก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย